จ้า
เออ
กูบ่ซอยมันปลามันตายเว้ย
สวัสดีค่ะ น้องหนูดี สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่พรมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาถามข่าวถามคราวลูก เป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดหอโฮงเฮา
ก็ดีอกดีใจอยู่แม่จ้า
เอา ขอบคุณพี่น้องเฮานำเด้อลูกเด้อ ค่ะ
หนูก็ขอบคุณพระคุณของมนุษย์เขา ที่ช่วยเหลือบุญคุณหนูมา สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดร้าย สิ่งใดชั่วๆ ช่วยปัดไปหนีไปไกล ขอมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นนำมนุษย์เด้อ เจริญ เจริญ
จ้า แล้วก็ขอบคุณเนาะที่น้ำใจพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาหา มาเยี่ยม จ้า มายาม ก็เอาแนวนั้นแนวนี้มาต้อนเนาะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะ บ่ว่าสิเป็นข้าวน้ำเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นผักนางอ่างหญ้า หรือว่าอิหยังก็อย่าเนาะค่ะ ช่วงนี้เป็นเห็ดก็แม่นเนาะลูกเนาะ ช่วงนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เด้อ ที่มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะค่ะ เมตตาสงสารน้องเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่กับคุณตาคุณยายเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเกื้อมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ น้องเพิ่นกตัญญู กตัญญูตั้งต่อตาต่อยายเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเอาหินเข้าแล้วเนาะลูกเนาะ จ้ะ เอาหินเข้าแล้ว ก็เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วล่ะ คันหอโฮงเฮาเซา โอ้ หอโฮงเฮาแล้วนี่ลูกสิ ก็สิรักษา ก็สิให้คนมาหาคือเก่าเนาะลูกเนาะ
จ้า
ก็พี่ ให้ว่ามาหาได้เนาะค่ะเนาะค่ะ มาหามาเยี่ยมมายามถามข่าวก็มาได้อยู่เนาะลูกเนาะค่ะ
จ้า
ก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเยี่ยมมายามถามข่าวหยังก็มาได้ค่ะ แต่ส่วนมากค่ะ รักสมรักษานี่เฮาสิบ่เว้าหาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าหนึ่งเอาไว้ให้หมอเขาใช้ซะเนาะค่ะ ผู้หนูดีนี่มาก็คือว่าอยากให้ซอยหยังก็ค่อยมาปรึกษาส่วนตัว จ้ะ จั่งซี้สิดีกว่าเนาะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะ ถ้าอยากให้หนูดีซอยหยังก็ค่อยมาปรึกษาส่วนตัว แต่อันเรื่องรักสงรักษานี่ก็ยกไปให้ทางแพทย์ทางหมอเขาเจ้าโลด เฮาก็บ่มีหยังดอกเนาะลูกเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นคนธรรมดาเนาะลูกเนาะ บ่ได้จบแพทย์จบหมอมาเนาะลูกเนาะ
จ้า
<laughs> อันนี้มันเป็นยาวิเศษเพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่นประทานมาเนาะลูกเนาะ
จ้า
มันก็เลยบ่มี อย. อันบ่ลูก
จ้า
คือบ่จดแน่ อย. น่ะ <laughs> ไปขอจดซะเด้อบัดนี้ อย. มันเป็นจั่งใดเนาะ อย. นี่ มันจะไปเอายาฮากไม้ไปจดสมุนไพรจั่งซี้บ่ลูก
จักแล้วหนูก็บ่รู้คือกันนะแม่
ว่ามีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่าให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดหนังสือ ขอว่าขอใช้สมุนไพรว่าซั่นลูกว่า มีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเบิ่งคลิปลูกหั้นนะ
จ้า
เพิ่นว่าแอดมันก็มีกฎหมายออกมาคุ้มครอง เป็นยาสมุนไพรอยู่ลูก ก็คือว่าเฮาไปขออนุญาตทางการเพิ่นได้ว่าซั่นลูกว่า ซั่นเฮาก็ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดถูกต้องคลองธรรมเนาะลูกเนาะ เฮาก็ไปขออนุญาตใช้ยา เอ้ย บ่แม่นใช้ยา ใช้สมุนไพรซั่นดอกค่ะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นว่าบ่ต้องให้น้องเพิ่นย้านเด้อว่าซั่นว่า ตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองสมุนไพรไทย สมุนไพรไทยเฮาแล้วว่าซั่นก็ โอ้ย มันเว้ามันคล้ายกันเนาะ สมุนไพรไทยจั่งซี้เนาะลูกเนาะ มันเป็นสมุนไพร เพิ่นมีหนังสือรองรับอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า
ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็โทรหาแม่พรอยู่ ค่ะ ว่าถ้าเฮาขออนุญาตทางการ หรือว่าเฮาไปขอใช้ยาสมุนไพรนี่ ใช้สมุนไพรไทยเฮานี่ก็ได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า จั่งใดก็ให้น้องหนูดีกับคุณตาคุณยายเฮาก็ปรึกษาคนที่เพิ่นมีความรู้ด้านนี้เนาะลูกเนาะ
จ้า
เฮาก็สิได้สบายอกสบายใจจั่งซี้นะลูก ยามซอยผู้ซอยคนอิหยังเฮาก็สิได้สบายใจเนาะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะ เอาหอโฮมก็ใกล้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิแพนให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้สำคัญต้องขอโชคขอหมานจากเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ ฝากต้อนเด้อค่ะ นี่ก็แต่งขันห้าขอนำน้องเพิ่นละเด้อค่ะพี่น้อง เอาสาธุเด้อ เอาวันนี้แม่พรสิขอโชคขอหมานเพื่อนบ้านฝากต้อนเอฟซีได้อบัดนี้ลูก ค่ะ เอาสาธุ สาธุ
ยะตะนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตา ยุคนุสนุคุนุสนุคุนุสนุคุนุตตนุ ยุคนุสนีคุนุสนีคุนุสนุคุนาคยา ยุคนุสนุคุนุสรูคุรูคุรู
เอา ใช่ละ เด้อลูกเด้อ เอา
เอาเลขทางไหนจ๊ะแม่
เอาเพื่อนบ้านนี่ละลูก เอาคือเก่าน่ะลูก เอาคือเก่าที่ลูกเคยให้มนุษย์เฮานี่ละ
ยะตะนุกุตตะคะละกุณะคะละกุณะคะยะกุนุสนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตา ยะกุณะคะปายุกุนสนุกุตตะคะปายุกุนสนุกุตตะคะปาอิกินตะลิกุลี ยุคนุสนุคุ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 นุสนุ ยุคนุสนุกุณะคะยะกุนุสนุกุนตะคะปาอิกินตะลิกุลี ยุคนุสนุกุณะคะละตะนุกุณะคะยะกุนุสนุกุณะคะมา ยะกุณะคะปาอิกินตะลิกุลีคะลีกุนุสนุคุนุสนุ ยุคนุสนุกุณะคะยะกุนุสนุกุณะคะปา ยะกุณะคะปาอิกินตะนุกุณะคะปาอิกินตะนุกุณา ยุคนุสนุคุนุสนุคุนุสนุคุนุสรูคุรูคุรู ยุคนุสนุกุณะคะยะกุนุสนุกุณะคะปา ยะกุณะคะยะกุนุสนุคุนุสนุคุนุสนุ ยุคนุสรีคุนุสรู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 คุรูคุรู
สาธุ เอา เขียนไว้เกี่ยวให้นำเด้อนั่นเด้อค่ะ เขียนไว้เกี่ยว ก็ขอบคุณน้องสินไซเด้อ วันนี้เด้อ ค่ะ เอา คือเก่าเนาะ ฮานอยหยังก็ลูก นานอย นานอยปกติกับนานอยหยังก็ ลืม
นานอยนะครับผม
นานอย
นานอยพิเศษกับนานอยปกติ
ค่ะ อันอย่าลืมนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นให้มานี่ 863 863 ก็เอา 893 นำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ามันหงายกำลังกา หัว ตัวนี้มันหยังนี่ 447 ถืกบ่สินชัย
ครับ
47 นะคะพี่น้องเด้อ ของมื้อนี้นะคะ มื้อนี้วันที่เท่าใดนอ มื้อนี้วันที่ 7
มื้อนี้วันที่ 7
ค่ะ วันที่ 7 เด้อค่ะ วันที่ 7
8 ค่ำ พ.ศ. 65
ค่ะ เดี๋ยวสิจึงให้พี่น้องมันก่อนนะ ใส่ติ๊บข้าวเนี่ย มันจะได้เข้าเต็มๆ ได้ เดี๋ยวได้ อ้าว ค่ะ บอกก่อนอื่นเฮาก็ต้องขอบคุณน้องสินชัยก่อนเด้อค่ะ ที่โปรดภายมนุษย์เนาะค่ะ ให้เพิ่นได้โชคได้หมานเด้อลูกเด้อ มื้อนี้
ครับ ขอให้มีมนุษย์มีโชคมีชัย ให้ร่ำให้รวย มีอยู่มีกิน อยู่ดีกินดี อยู่ดีมีแฮง มนุษย์ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้น สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดร้าย สิ่งใดชั่วๆ ปัดไปหนีไปไกลๆ ให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นนำมนุษย์ เจริญเจริญ ถืกเลขถืกหวยคืนนี้วันนี้สามตัวเป๊ะๆ เด้อครับผม
สาธุ
ยะตานุกุตตะคานันตานุกุณะคานันตานิตานิตานะคัมมะรัมรา
สาธุ สาธุ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฮานอยมื้อนี้เด้อ วันที่ 7 เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 7 วันที่ 7 ค่ะ ย้ำนะคะ วันที่ 7 เดือนมิถุนายน <laughs> เดือนมิถุนายนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่ 7 มิถุนายน 2565 เนาะค่ะ เป็นเลขเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ค่ะ 863 เนาะค่ะ พี่น้อง ก็กันมันตีลังกากลับกับ 893 เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสองตัวเนาะค่ะพี่น้อง เลขสองตัวนี่สิเป็น 47 ค่ะพี่น้องค่ะ 47 เด้อค่ะ ค่ะ ลางเทื่อก็ฟังคลิปก็ฟังให้มันจบเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าเลื่อนผ่านกึบๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิบ่รู้ว่าแอดเว้าวันที่เท่าใดเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนมากมื้อนี้เลขากำลังตำบักหุ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่ทันได้มีผู้เขียนให้เนาะค่ะ เอาจั่งซี้ล่ะ ตัวหนังสือสินชัยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง งามๆ นี่ล่ะโลด 47 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็น 863 893 เพื่อมันตีลังกานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะพี่น้องเด้อ ทางช่องเสนอไปฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ถ้าถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ถืกผิดก็อย่าว่ากันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านน้องสินชัยเนาะค่ะ กับตากับยายแล้วเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเอาดินขึ้นมาใส่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปพี่น้องป้องปายมาเยี่ยมมายามถามข่าวเนาะค่ะ ก็สิได้เห็นมีบ่อนนั่งบ่อนเซาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เมตตาสงสารเนาะค่ะ น้องหนูดีกับสินชัยกับคุณตาคุณยายเด้อค่ะ เพิ่นก็เป็นไทบ้านเฮาธรรมดา ตาดำๆ ผู้หนึ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็ที่คิดบ่ดีกับเพิ่นก็เซาคิดซะเด้อพี่น้องค่ะ อีโตนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่า อันใดพอละได้ก็ละ อันใดพอเว้นได้ก็เว้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาขี้ร้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดคือกันนะคะ เกิดมาแอดก็อยากผู้งามๆ คือกันนะคะพี่น้องค่ะ บ่อยากอ้วนนะคะเนาะ แต่มันก็อ้วนแหน่จักหน่อย ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ แอดก็ฝากนะคะ บ่ว่าสิเป็นน้องหนูดี คุณตาคุณยายก็ฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องคือกันเด้อค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ที่ ที่เมตตาสงสารน้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ดีใจนำน้องหนูดีเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจะได้มีบ่อนให้ตาให้ยายนอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เวลาฝนตกฝนลงก็สิบ่ได้หอบหนีฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ พุ้นล่ะค่ะ หลังเก่าพุ้นล่ะค่ะ กะผุกะพังเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังใหม่ก็กำลังสิดำเนินการไปได้ด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดคิดสิเว้าสิว่าให้เพิ่นก็เมตตาสงสารเพิ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละเพิ่นก็อยู่แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่น้ำใจอันแสนงามเนาะค่ะ ว่าสิมาซอยสร้างเฮือนสร้างซานเนาะค่ะ หอโฮงเนาะค่ะ คำว่าหอโฮงนี่เป็นภาษาของปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นเว้าสมัยเก่าสมัยก่อนซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเฮาก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่จิตใจงดงามเนาะค่ะ ก็ขอให้สิ่งงามๆกลับไปหาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ แอดก็ขอกราบในน้ำใจอันแสนงามพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เมตตาสงสารน้องหนูดีเนาะค่ะ ที่ซอยคุณตาคุณยายเนาะค่ะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ตาให้ยายเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเนาะค่ะ โชคหมานกับเลขเพื่อนบ้านมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้เฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ